สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วที่ช่องเบิร์ดรถมือสองเกรด A นะครับ วันนี้นะครับเอา Rocco สีขาวมุกมาให้ดูกันอีกแล้วนะครับ เป็น สองจุดสี่ ออโต้ปี สิบแปด ไมล์เจ็ดหมื่น คันนี้ราคาเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มาพร้อมกับเลขไมล์เจ็ดหมื่น นะครับ ได้สีขาวมุกออโต้สวยๆ สภาพป้ายแดงแบบนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับว่าคันนี้คุ้มยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลย อ่า Rocco วันนี้รีวิวไป สาม คันแล้วนะครับ อ่า เป็นเกียร์ ออโต้ สองจุดแปด หนึ่ง คันนะครับ เกียร์ธรรมดา สองจุดสี่ หนึ่ง คันนะครับ จัดต่ออีกคันหนึ่งเลย เป็นคันนี้นะครับ โฉมหน้าหล่อนะ สองจุดสี่ ออโต้ นะ ได้ไฟหน้าเป็นโคมโปรเจคเตอร์ใสๆแบบนี้เลยครับ สวยๆนะ โคมลูกแก้ว มีไฟส่องสว่างกลางวันนะครับ หลอด แอล อี ดี แล้ว ไฟตัดหมอกเป็นตัวใหม่เหมือนกัน เป็นแบบ แอล อี ดี กระจังหน้านะครับ เป็นหน้าหล่อเลยนะครับ รังผึ้งดำๆไม่มีซีดเลยฮะตัวนี้ นะ ไฟหน้าฝั่งซ้ายนะครับผม ถือว่าสภาพก็ใหม่ๆเลยครับ โคมใสๆนะนี่เห็นนะลูกแก้วครับ วิบวับวิบวับ โอเค ไฟตัดหมอกเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูล้อกันนะ ล้อตัวนี้เป็นล้อแม็กเดิมแท้โรงงานครับผม เป็นแม็กขนาด สิบแปด นะครับ คันนี้บอกก่อนนะ สภาพแม็กดำดุๆเลย ขอประทานโทษครับ แม็กสิบเจ็ด อ่า ตัวนี้ซุ้มล้อนะครับ เดิมแท้โรงงานนะ ซีลแน่นๆครับ ไม่มีรอยเลยเห็นไหมฮะ สภาพเกรด A ของจริงนะ คันนี้บอกเลย ใครที่มองหา Rocco อยู่คันนี้ออกห้างล้านกว่านะ อ่า แต่วันนี้ผมขาย เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ คันนี้ใส่เบ้ามือจับแบบโครเมียมมาแล้วด้วยของแท้โตโยต้านะครับผม กระจกมองข้างสีดำนะครับ ออกแนวสปอร์ตเลยนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี แล้วนะครับ ติดคิ้วกันสาดข้างมาให้แล้วด้วยนะครับ ผมสี่บานเลยนะ ของแท้โตโยต้านะครับ กระจกเดิมแท้โรงงานมีระบบกันขโมยแล้วนะครับ โตโยต้าออโต้อะลาร์มดูได้เลยนะครับ คันนี้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะ พลาสติกที่บังแดดนะครับ หุ้มอยู่เลยนะ คันนี้ได้กระจกตัดแสงออโต้แล้วด้วยนะครับผม มีหน้าจอแล้วนะ เอส ดี card เรามีให้นะครับ คันนี้ ได้ในส่วนของตัว Air Auto แล้วนะครับ เกียร์ออโต้เหมือนเดิมครับ หก สปีดนะครับ มีโหมดการขับขี่ให้เลือกด้วยนะครับ Eco Mode Power Mode นะ เบาะไฟฟ้าจะเป็นเบาะไฟฟ้าแค่ฝั่งคนขับฝั่งเดียวนะครับ คือฝั่งนี้ โอเค คันนี้ปูพรมกระดุมมาด้วยนะ อ่า สภาพสวยๆแบบนี้เลยนี่ เห็นไหมครับ อ่า ที่เหยียบเบรกนี่ตกแต่งไว้แล้วด้วยตัวนี้ ไฟเป็นไฟหน้าออโต้แล้วนะครับ ได้ในส่วนของตัวพวงมาลัย multifunction แล้วนะครับ ตัวนี้ถือว่าคุ้มๆเลยนะ Rocco สี่ประตูออโต้ สองจุดสี่ ขับเคลื่อนสองล้อราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สตาร์ทแชะเดียวติด เดี๋ยวมาดูกันเลขไมล์ผมนะ ไมล์แท้นะครับผมเช็คศูนย์ได้เลยมาที่ผมไม่มีกลับไม่มีกอแน่นอนนะ เลขไมล์เจ็ดหมื่นสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด โอ้โห คุ้มๆเลย แผงประตูข้างใหม่ๆเลยนะตัวนี้ กระจกนะครับ พับเก็บไฟฟ้าแล้วนะครับ ผมเป็นออโต้เฉพาะบานหน้าเท่านั้นนะครับ ดูน็อตนะครับ น็อตประตูนะครับ ฝั่งคนขับไม่มีถอดแกะทำสีครับผมดูได้เลยนะ สวยๆเลยนะคันนี้นะ ผมบอกก่อนว่ารถ Rocco นะครับ เป็นสีขาวมุกนะ ผมว่าสวยมากคันนี้นะ และได้เห็นไหมครับ rack หลังคง rack หลังคาอีก อ่า ขอประทานโทษครับ rack roll bar นะ ติดสติกเกอร์แล้วด้วยตัวนี้เดิมแท้โรงงาน อ่ะ เดี๋ยวมาดูเบาะหลังก่อนนะ เบาะหลังมันเบาะหนังนะครับพี่ๆ เบาะหนังแท้เดิมโรงงานเลย ตึงๆเลยแบบนี้นะครับ สวยมากนะ Rocco นะ มีแอร์หลังด้วยนะ แอร์เย็นทั่วถึงแน่นอนครับผม อ่า ถุงกระเป๋าจิงโจ้ตึงๆนะ มีที่เกี่ยวของที่เกี่ยวของอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานสมบูรณ์ อืม พรมกระดุมสีแดงดำนะฮะ ดูสปอร์ตมากนะ เข้ากับเบาะหนังสีดำมากๆ ตัวนี้ อ่า ประตูข้างสวยๆครับ มาพร้อมที่ล็อกเด็กเรียบร้อยแล้ว นี่ มาดูที่ท้ายรถกันบ้างนะ ตัวนี้ roll bar แท้เดิมโรงงานครับผม สีขาวมุกติดสติกเกอร์คาด Rocco สีของแท้เดิมโรงงานครับ สวยๆเลย ไฟข้างหลังสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะ สายลักไฮรักติดครบ Revo ติดครบนะ อ่า สวยๆเลย กันชนท้ายครับ ดูแข็งแรงบึกบึนแบบนี้เลยนะ เจ้าตัว Rocco เปิดฝาโปร่งสักครู่นะครับ อ่า มีแม็ก liner นะครับ แท้เดิมโรงงานสภาพสวยๆ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยขนหนักแน่นอนครับ เจ้าของคันเดิมใช้งานน้อยมากคันนี้ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เป็นไงครับ สภาพ liner นะ ถือว่าสวยเลยทีเดียว อ่า ฝาท้ายสวยๆ เป็นไงครับ ดูได้เลยนะ รถผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนครับ รถสวยจริงๆ เดี๋ยวถ่ายให้ดูทุกมุมเลย พี่ๆคนไหนนะครับ ที่ชมผมอยู่นะ ช่องทาง YouTube นะครับ อยู่ต่างจังหวัด อยู่เหนือ อยู่ใต้ อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ครับ สนใจรถคันนี้ขอแค่โทรหรือไลน์เข้ามาสอบถามเบิร์ดก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์ นะครับ เบิร์ดมีบริการไฟแนนซ์นัดเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะครับ อยู่จังหวัดไหนก็ซื้อได้นะครับ ไม่สะดวกมารับ เรามีรถสไลด์วิ่งไปส่งให้นะครับ แต่ถ้าต้องการมาดูรถตัวจริงมาหาผมได้นะครับ ผมอยู่ที่แยกร่มเกล้านะครับ ผมตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะครับ แถวมีนบุรีนะ เป็นเต็นท์สนุกคาร์อยู่ติดถนนใหญ่ อ่า ล้อแม็กสิบเจ็ดข้างหลังสวยๆนะ แม็กทุกวงนะ แทบไม่มีรอยเลยครับผม บันไดเหยียบขึ้นสภาพสวยๆ ซุ้มล้อสีดำๆใหม่ๆแบบนี้เลย มือจับโครเมียมติดให้สี่บานกันสาดข้างติดให้สี่บาน สวยมากนะนี่เป็นของแต่งของแท้โตโยต้าครับ เบ้ามือจับโครเมียม สวยมาก โอเค มาดูกันที่มุมนี้บ้างนะครับผม สภาพเบาะหนังภายในใหม่มากนะคันนี้ อ่า ประตูข้างสวยๆนะ โอเค ดูหน้ารถกันบ้าง เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าแค่ฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งคนนั่งเป็นปรับมือแมนนวลนะ ตัวนี้มีช่อง cool box มาแล้วด้วยนะครับผม อ่า สามารถเก็บความเย็นรักษาความเย็นได้ในระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้โทษนะครับ มันย้อนแสงนะ รักษาความเย็นได้ในระดับหนึ่งไม่ถึงกับเย็นมากตัวนี้นะครับ โอเค คันนี้คู่มืออะไรยังอยู่ครบนะครับ หน้าเก๊ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันบ้าง น็อตฝาประตูฝั่งคนนั่ง อ่า ไม่มีถอดแกะทำสีครับ ไม่มีถอดแกะทำสีเลยน็อตตรงประตูนะ มั่นใจได้รถผมสวยคัดเกรด A มาแล้วนะ โอเคครับพี่ๆ เดี๋ยวเรามารับชมความเดิมกันหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะ โอเค มาครับพี่ๆครับ เรามารับชมรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันต่อเลย เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับดีเซลนะครับ สองจุดสี่ จี ดี Asian Boost Super Power นะ เป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างจะประหยัดน้ำมันนะ ตัวนี้เป็นแรงบิดสูงในรอบต่ำนะครับ อ่า เรื่องอัตราการสิ้นเปลืองไม่ต้องพูดถึงนะ เครื่องตัวนี้นะครับ ถ้าออกตัวดีๆก็ไม่กินน้ำมันนะตัวนี้ สภาพเครื่องใหม่ๆเดิมๆแห้งๆแบบนี้นะครับ อ่า ให้ดูกันทุกซอกทุกมุมเลย อ่า เป็นไงครับ กระโปรงกระปุกน้ำยงน้ำยาอะไรก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ปั๊มสมบูรณ์นะครับ ปั๊ม เอ บี เอส ก็สมบูรณ์นะตัวนี้ สวยๆเลย นี่ บอดี้เดิมของจริงครับ ฝากระโปรงไม่เคยถอดแกะทำสีนะตัวนี้ดูได้เลยนะ น็อตล่างน็อตบน ไล่กันที่คานต่อครับ คานตรงๆเดิมๆเลยนะครับ นี่ให้ดูคานเลยครับ ของจริงนะ ใครต้องหา ใครต้องการหารถสวยๆรถโคแบบนี้ จอดดูที่ผมก่อนนะ ผมถ่ายให้ดูทุกจุดเลย นี่ คานเดิม คานเดิมหม้อน้ำเดิมนะพี่ๆนี่พี่คนไหนที่ดูรถเป็นอยู่นะ อ่ารถผมสวยจริงๆนะครับ ดูได้เลย หัวกะโหลกไม่มีเคาะนะครับ ดูได้สวยจัดเลยคันนี้นะ ใครที่มองหา Rocco สภาพเดิมๆอยู่ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมวารันตีความเดิมแน่นอนครับผม น็อตฝาโปรงไม่มีถอดแกะทำสีครับ สวยจริงๆ อ่า ของผมตามชื่อช่องเลยครับ เบิร์ดรถมือสองเกรด A ครับผม ฝาโปรงหน้าแท้เดิมโรงงานครับผม สติกเกอร์ติดครบนะ ยางแน่นๆ ซีลแน่นๆ นี่ แน่นๆเลยนะตัวนี้ อ่าแผงกันความร้อนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะไม่เปื่อยไม่ลุ่ยเลยนะคันนี้ดูได้ เพราะว่าไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นโอเคครับสรุปรุ่นคันนี้ต่อนะครับเป็นรุ่น Rocco นะครับปีสิบแปด Rocco ปีสิบแปด สองจุดสี่ ขับเคลื่อนสองล้อเกียร์ออโต้สภาพสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยไมล์ไม่ถึงแสนไมล์ เจ็ดหมื่น เท่านั้นพี่ๆคนไหนสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาเข้ามาหาเบิร์ดได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์ นะครับพี่ๆคนไหนชมอยู่เบิร์ดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบิร์ดด้วยนะครับคันนี้นะครับไปไวแน่นอนครับพี่ๆคนไหนสนใจโทรได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวยมากๆครับ Rocco คันนี้นะ